สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม PeEzArD TV นะครับ เราอยู่กันในเกม Coral Island นะครับผม วันนี้ผมจะพาไปเก็บแมลงเนาะที่ผมวางแถบไว้หลายๆจุดอะแล้วก็จะไปวางแถบใต้มหาสมุทรด้วยนะครับ ซึ่งพอดีว่า ผมยังขาด แมลงกับอ่าไอสัตว์ใต้ทะเลที่ผมยังไม่ได้เก็บอะ อีกเยอะเลย อย่างของใต้ทะเลเนี่ยผมไม่รู้นะไอสี่อย่างนี้คืออะไร โอเค อืม เดี๋ยวผมขอเคลียร์ในเรื่องกระจกกันเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวข้าวบาเล่นะครับ ไปไหนวะ เล่นกับมันก่อนนะครับ โอเคเราไปที่ในเรือนกระจกก่อนนะครับ ไปเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่ก่อน โอเค หลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวบาเล่เสร็จเนาะคือ ถ้าเพื่อไม่ให้เสียเวลาในการโรยเมล็ดนะครับ ถ้าใครที่ว่าไปปลดล็อกเกี่ยวกับการหว่านเมล็ดอัตโนมัติอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ซึ่งถ้าเราเก็บเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันจะไม่โรยอัตโนมัติตอนนี้นะครับ คือเราต้องเข้าไปกดที่ไอตัว ตัวไอเนี่ยไออะไรนะไอไอที่รดน้ำเนี่ยแล้วก็ไอ มันจะ มันจะมีช้อยขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งไอเครื่องรดน้ำเนี่ยเราถ้าเราจะแบบเอาแบบของอัตโนมัติอ่ะคือเราต้องใส่อุปกรณ์ไอเทมนี้ควบกับไอตัวรดน้ำอัตโนมัติก่อนนะครับ พอเรา พอเราอยากจะให้มันโรยเมล็ดเองอัตโนมัติใช่ไหมครับ คือคุณต้องเข้ามาในเมนูนี้นะ เสร็จแล้วก็คุณก็กดออกเลย อ่า มันก็จะโรยให้อัตโนมัตินะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ขอปรับทั้งหมดสี่เครื่องนี้ก่อน เห็นไหมครับ ก็โรยอัตโนมัติแล้วนะฮะ โอเค คือไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวรอให้มัน มัน มันทำอัตโนมัติของมันเองเรื่อยๆนะฮะ ไป ขอเช็ค โอเค อันนี้คือไซโลนะครับ สำหรับไว้ป้อนพวกอาหารให้พวกสัตว์เลี้ยงที่เราอยู่ในฟาร์มนะครับ เป็นป้อนป้อนอาหารอัตโนมัติเลย แต่เราทำไซโลอย่างเดียวไม่ได้นะครับ มันต้องมีเครื่อง เครื่องป้อนอาหารอัตโนมัติก่อน ซึ่งเราต้องปลดล็อกที่ที่ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์หลิงอ่ะที่ในแลบของแก อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าหน้าตาไอ้เครื่อง เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเป็นยังไงนะครับ ไปไปดูกันนะ อ่ะ นี่คือเครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะครับ จะอยู่ตรงกลางนี่เนาะ คือเราต้องเอามาติดเองนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดูก่อนว่า ว่าของคราฟแต่ละอย่างผมต้องใช้อะไรบ้างนะ ซึ่งเราจะไปวางแถบใต้น้ำด้วยเหมือนกันนะครับ อืม อันนี้ใช้ silver bar seaweed สาหร่าย แล้วก็ไม้ น่าผมว่าจะทำประมาณสัก สักเท่าไหร่นี้ผม ผมยังเดาไม่ได้นะครับ คือเอา เอา silver bar ว่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือดักพวกไอสัตว์ใต้น้ำเหมือนกัน มันต่างกันอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสองอันเนี้ย ก็คือตัวนี้มันจะดักพวกแนวพวกม้าน้ำที่ว่ามันแบบลอยตัวได้เนาะ คล้ายๆเหมือนที่ดักผีเสื้อ ไอพวกที่ว่าบินได้อะ แต่นี่ก็คือจะเป็นพวกสัตว์ใต้น้ำที่ว่าเดินอยู่บน บนช่วงระดับพื้นดินนะครับ โอเคเนาะตามนี้นะครับ ซีวีซีวีอยู่ที่ของป่า โอเค สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าชิ้นเนี่ย คือผมมีเยอะนะ ผมไปไล่เก็บเกี่ยวมาเยอะเหมือนกัน ตามนี้นะครับ ทุเรียนกับส้มนี่ออกแล้วนะ ผมเก็บไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ขอ ขอเก็บก่อนนะครับ สักครู่นะ โอเค ตามนี้นะครับ อืม โอ้ เห็ดนี่ก็เสร็จแล้วนี่หว่า สักครู่นะครับ ขอเก็บเห็ดแล้วก็ปลูกเห็ดตัวใหม่ก่อนดีกว่า โอ้โห เยอะเชียว เนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้เลย ประมาณหลายวันอยู่นะครับ ถึงจะได้สาม อย่างละสามชิ้นน่ะ ต่อไปก็ไปที่ห้องเครื่องมือนะครับ เพราะเราต้องใช้อุปกรณ์ในการคราฟไอ ไอเนี่ย แท็บ แท็บใต้น้ำกับสองอันเนี่ย โอ้ ใช้เยอะเลย โกบา ผมไม่รู้ว่ามีเยอะป่ะเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนนะครับ ผมย้ายประภาคารมาไว้นี่แล้วนะ เรื่องของเรื่องอะ โอเค ไปดูที่ห้องเครื่องมือก่อน จะมีเยอะหรือเปล่า โกบา ผมน่าจะมีเยอะอยู่นะ โอเค ทำแท็บดักสัตว์น้ำที่ว่าลอยตัวได้ประมาณสักยี่สิบอันแล้วกัน โอเค แล้วก็ใช้อะไรอีกวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อ ใช้อาหารแห้งที่เราทำไว้ ผมน่าจะทำไว้เยอะอยู่มั้ง น่าจะทำ ทำที่ดักแถบไว้สักประมาณสักสามสิบอันก็พอ มาคราฟกันเลยนะครับ น่าจะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าจะวางแถบยังไงด้วย โอเค อันนี้สามสิบ โอเคเรียบร้อย ไป เราไปลุย ลุยเก็บแมลงก่อนนะครับ น่าจะหมดละ โอ้เหลือตรงนี้อีกนี่หว่า โอ้โหเยอะนะครับแถบที่ผมวางไว้เนี่ยเยอะมากๆเลย โอเคแท็บ หมดละ เพราะผมจำได้ว่าผมวางไว้จุดไหนบ้างไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงใต้มหาสมุทรกันนะครับแล้วก็ไปวางแถบกับดัก กับดักพวกไอ้อะไรนะสัตว์ใต้ทะเลนะ โอเค ทำน้ำอะไรดีวะ น้ำอะโวคาโดเดียวมั้งจะมีป่าวะน้ำอะโวคาโดรสชาติจะเป็นยังไงวะนะ อืมไม่ถูกเรื่องไม่ถูกเลย จะเอาอะไรทำดีวะ น้ำเงาะเหรอน้ำกล้วย เอ่อแต่ที่ว่าแพงๆนะครับคือเอาเป็นน้ำทุเรียนก่อน น้ำทุเรียนแล้วมาทำเป็นไวน์นะครับเป็นไวน์ไวน์ทุเรียนอะราคาโคตรแพงเลยเดี๋ยวผมผมว่างๆเดี๋ยวผมทำให้ดู ว่าราคาแพงแค่ไหน เอามาสามสิบหก เพราะฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทุเรียนซะด้วยที่ผมเอามาปลูกเนี่ย อืม เป็นน้ำผลไม้ทุเรียน ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่รสชาติจะยังไงไม่รู้นะครับ โอเค โอเคเรียบร้อย มีอะไรที่ต้องทำอีกว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ อะไรอะเซกเหรอ ข้าวบาเล่เอาเบียร์มาหมักเป็นเบียร์เบียร์อันนี้ดีกว่า เบียร์เก่า สักสิบสองแก้วแล้วกัน กาแฟ กาแฟก็สักสิบสองแก้ว อืม คัมบูชา กับกรีนทีชาเขียว เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ มันมีกี่เครื่องวะ สิบสองสิบสองสิบสอง ขาดอีกขาดอีกไอ้ขาดมีอีกสองว่างอีกสองนี่วะ ว่างอีกสองนี่ทำอะไรดีวะ อืมว่างอีกสองว่างอีกสอง ว่างอีกสองก็ทำอันนี้แล้วกันชีสใหญ่ ชีสใหญ่เหมือนขึ้นลานะครับแต่มันมันมันหมักเป็นชีสเก่าอะเรื่องของเรื่อง แล้วก็ ชีสนมแพะ แบบเล็ก สักสามแล้วกัน หมักเบียร์ก่อนนะครับ หมักได้อย่างละสามนะครับ โอเค เอ้า ยังว่างอีกตั้งสี่ สี่ถังเลยนี่วะ โอเค ว่างสี่ถังผมก็ทำเป็นไข่เยี่ยวม้าแล้วกัน ไข่เยี่ยวม้า อันนี้เอามาสาม อันนี้สาม ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่ลูก อะไรนะ ไข่นกกระทาแบบเยี่ยวม้านะครับ อย่างละสาม แล้วก็ อะไรดีวะ เออ ทำกิมจิดีกว่า เอ๊ะ อยู่ไหนวะ อ่า อยู่นี่ เอาอันนี้แล้วกัน เอามาทำเป็นกิมจินะครับ โอเค เอ้า อ๋อ แล้วก็กิมจิ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้รอ รอนานเหมือนกันนะครับ ที่ว่าหมัก หมักแบบนานๆเนี่ย รอประมาณสัก สองสามอาทิตย์ได้ ถึงจะได้มาแบบทั้งหมดเลย โอเค หมดละ พรุ่งนี้ลงทะเล แล้วบอกวิธีปลดล็อกหางนางเงือก อ้าว อลิสนอนแล้วอะ ว่า ดูนะครับ ของที่ผมขายไปได้ราคาเท่าไหร่ โด สามหมื่นนะครับ ข้าวบาเล่อะ เก็บเกี่ยวแบบแค่ขนาดไอ้ดาวสีเงินน่ะ ได้ตั้งเจ็ด ไอ้ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วผมตั้งสามสิบสามชิ้นน่ะ ได้ราคาตั้งห้าพันน่ะ แล้วยิ่งติดทองอ่ะ ราคายิ่งสูงอ่ะ แล้วถ้าเป็นขนาดดาว ดาวขั้นสุดอ่ะ จะขนาดไหนอ่ะ ลองคิดดูเอาเองนะครับ ดูทุเรียนดิ ทุเรียนราคาโคตรแพงเลย อันนี้อะไรวะ หน่อไม้ โอเค อันนี้พวกแมลงนะครับ <laughs> ซื้อมาเจ็ดสิบห้า ขายเจ็ดสิบห้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ก็ถูกแล้วนี่หว่า โอเค ตามนี้นะครับ วันนี้แดดออก แดดออกเหมาะกับการลงทะเลมากเลย อืม สวัสดีจ้าพี่อลิส โอเค อืม โอเค ลงทะเลก่อนดีกว่า ไอ้ผลิตผลที่อยู่ในโรงนาเมื่อกี้ผมของเมื่อคืนยังไม่เก็บนะครับ เราเริ่มจากตรงจุดไหนก่อนดีว่า ไอ้แมลงที่หายากๆอ่ะ อ่า งั้นผมลงลงชั้นแรกก่อนดีกว่าวะ อ่า เรามาอยู่ใต้ทะเลชั้นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอรีเสียงหน่อยนะ เสียงมันดังเหลือเกิน อืม ประมาณสองก็ได้ แต่เนี้ยลงมาอย่างละห้าเลย โห มันขึ้นสิบตลอดเลยวะ โอเค ตามนี้แหละ โอเค ตอนนี้คือผมไม่ได้ใส่ชุดประดาน้ำนะ เพราะว่าผมปลดล็อกหางนางเงือกแล้วนะครับ ถึงว่ายได้เร็วมากเลยเนี่ย อ่า หาที่วางก่อนนะครับ ชั้นแรก เดี๋ยวกันนะ ผมอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย ใกล้ๆวาร์ป อ่า นั้นก็วางไว้แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน วางคู่กันนะครับ วางเป็นโซนเป็นโซนไป อันนี้ไม่ต้องเปิดแมปได้อยู่ เพราะว่าพอจำทางได้อยู่โซนหนึ่งโซนสอง แต่โซนสามโซนสี่นี่จะหลงกันนะครับ เอาวางไว้เนี่ย นี่เลย ว่าขยะขวางอะ อ่า เข้าอาณาจักรเงือกแล้วนะครับ พอดีเลยมาอาณาจักรเงือกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปลดล็อก อ่า หางนางเงือกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากรณีที่ใคร อ่า เคลียร์ ตาม เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาให้ดูนะ เนี่ย สมมุติว่า สมมุติว่าพวกคุณอ่ะเคลียร์โซน โซนหนึ่ง โซนสอง ใช่ไหมครับ สามกับสี่จนครบแล้วเนาะ เปิดเสาจนครบหมดทุกที่นะ แล้วก็ คราวเนี้ย ช่วงเวลามันจะมี quest ใหม่เข้ามาปุ๊บ มันจะให้ไปที่โคโลทีอ่ะ อย่าสงสัยนะครับ โคโลทีอ่ะให้มาใต้น้ำนะ ให้วิ่งมาทางนี้นะครับ นับจากตรงนี้ดีกว่า นี่นับจากด้านนี้แล้วกัน สังเกต สังเกตนี้ดีกว่า นี่ทาง ทางเข้าอาณาจักรอ่ะของราชวังอ่ะ ด้านซ้ายมือเนี่ย คุณเลี้ยวมาด้านขวาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนี่ ต้นไม้โคโลที ต้นไม้แห่ง แห่งแนวปะการังอ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับ พอคุณมาตรงนี้ปุ๊บ ใช่ป่ะ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู ดีนาลี อ่ะ คุณมาด้านนี้นะ ด้านขวาเรื่อยๆ แล้วคุณขึ้นมาด้านเนี้ย นี่เห็นป่ะ คุณมาตรงนี้คุณจะเจอ cutscene ฉากเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับอ่าปลด ปลดไอ้นั่นน่ะคราบน้ำมันน่ะ คราบน้ำมันของทางทะเลอ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บใช่ป่ะ คุณยังไม่ได้หางนางเงือกทันทีหรอก ให้ไปทำอีเวนต์ให้ได้ cutscene ที่บนท้องทะเลอ่ะ แถวแถวหน้าชายหาดอ่ะ มันจะมี cutscene ที่ว่าชาวเมืองวิ่งมาหน้าทะเลกันว่าน้ำทะเลใสสะอาดแล้ว แค่ตรงนั้นเอง เสร็จแล้วก็รออีกสองวัน
จะมีจดหมายจาก โชอูชาวเงือก แต่ละตัวชื่อแม่งเรียกยากชิบหาย
มันจะมีส่งจดหมายมาหาบ้านเราเสร็จปุ๊บ คุณก็มาเนี่ยมาประทานพรในห้องนี้ได้เลย แล้วก็จะคุณจะได้หางนางเงือกนะครับ แล้วเนี่ยหางนางเงือกมีให้เลือกหลายแบบเลย อ่าเห็นป่ะ มีหางนางเงือกให้เลือกหลายแบบนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยอยากใช้หางนางเงือกเท่าไหร่ มันดูแล้วมัน มันดูยาวๆไปอะ แล้วก็คือผมเลยมาใช้ไอ้นี่แทนไอ้ ไอ้เท้าผีพายน้ำเนี่ย มันดูแล้วมันดูสมส่วนหน่อย ผมก็เลยเลือกอันนี้แทน ตามนี้นะครับ สามารถมาเปลี่ยนหางนางเงือกได้ตลอดเวลา วางแถบ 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 เรากลับมาบนพื้นดินแล้วนะครับ มา อ้าว อลิสอ่านหนังสืออยู่หน้าบ้านนะ สองสาวในบ้านหลังเดียวกันนะครับ เม็ดเจมเอาไหนไปดีวะ นึกก่อน อืม กำลังทำอันนี้อยู่ งั้นก็เอานี้ไปแล้วกัน สัก สิบสี่ แล้วก็อันนี้เอามาสักเจ็ด นี้สามพอ อ่ะ เรามาอัปเกรดของกันก่อนนะครับ เอาอะไรดีวะ อันนี้ เอ็กซ์ตร้า ดอกผมผมมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยได้ของอะไรเท่าไหร่แล้วไง คือจะเอาแบบที่มัน คุ้มๆหน่อย ขุดดินเล่นบ้างดีกว่า สวิงเร็วขึ้น ขอสวิงเร็วขึ้นดีกว่า อ่า สี่สิบเปอร์ โอ้ อะไร no energy ได้เหรอ เวลาการใช้พลังงานจะกี่เปอร์เซ็นต์เองอะ ไม่เอา เอาออกไงวะเนี่ย พลังงานเราเหลือๆครับ ไม่จำเป็น Extra drop Late drop โอ้ Late drop ได้ตั้งแปดสิบเปอร์แล้วว่ะ Late drop ร้อยยี่สิบเปอร์ เอาเข้าไป เอา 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 Late drop ร้อยหกสิบเปอร์ เอาเข้าไป โอ้โห โคตรเยอะเลย <laughs> Late drop แรงหนาวะ ถ้าไปขุดดินนี่คือได้ของดีอย่างเดียวเลยเนี่ย อะไรอะ Extra drop โอเค สิบห้าเปอร์ ยี่สิบเปอร์ เอาเข้าไป โอ้ no energy ไม่ค่อยได้ใช้อะ ต้องการสวิงเนี่ย อย่าให้มันสวิงเร็วขึ้นนะ เรื่องของเรื่องอะ เวลาชาร์จนานๆปุ๊บมันจะได้แบบฟันเลยอะ โอ้ no energy เบื่อไม่อยากได้เลย โอ้ ยิ่ง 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 ยิ่งแบบไม่เอาก็ยิ่งมาเรื่อยๆเนาะ เออ เนี่ยแหละที่ต้องการ พอก่อน พอก่อน เอาอย่างอื่นบ้าง โห แค่ rate drop แม่งก็ปาไปร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ขวานดิ ขวาน rate drop เหรอ เอานี่ดีกว่า อันนี้ no energy อะต้องการใช้อยู่เวลาลงเหมือง เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันมีการอัปเดตปุ๊บ ผมว่าในเหมืองเนี่ยต้องมี monster เพิ่มอีก แล้วกว่าจะขุดหาหลุมเจอเนี่ย นาน อ่ะ rate drop ร้อยยี่สิบเปอร์โห คุ้มเลยคราวนี้ Mighty Hit โอเค Hit drop อืม ไม่เอา เดี๋ยว ไม่เอาอ่ะ เพราะว่า Mighty Hit ดีกว่า โอกาสที่จะ one hit แบบหินก้อนใหญ่ๆได้ทีเดียวอ่ะ ไม่เอา อันนี้ hit drop ไม่เอา อ๋อ พอเหอะ รอสักแป๊บนะครับ จะลองดูว่ามันชาร์จ ชาร์จ ชาร์จในการขุดเร็วไหม ลองดูดิ โอ้ เร็วมากด้วย โอ้โห โคตรเร็วเลย เนี่ยต้องการเนี่ย ไอ้ที่ว่าอะไรนะ อ่า เนี่ย สวิง ไอ้ สวิง สวิงเนี่ย มันจะได้ชาร์จได้ไวขึ้นเนี่ย โอ้ ไวจริงๆ ไม่ได้ว่าพูดเล่นเลย ตอนแรกช้ากว่านี้อีกอะ อืม ประมาณนี้ จะปลูกต้นอะไรดีวะ ขุดทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน นึกออกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ว่าจะปลูกอะไร ขุดทิ้งไว้ก่อนนะครับ โอ้โห ทะลุไปถึงข้างนอก อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เอ้า สองทุ่มอลิสยังไม่เข้าไปในบ้านอีกเหรอ นี่เก็บไว้ก่อน รอดูดิ อลิสจะเข้าบ้านเมื่อไหร่ ไม่ใช่แล้วหรอก ยืนเป็นเพื่อน เป็นห่วงผู้หญิง ยืนอยู่หน้าบ้านคนเดียว เดี๋ยวเกิดอันตราย ผู้หญิงต้องยืนด้วยกันดิ อ่ะ ยืนอยู่บนบ้านดีกว่า เดี๋ยวยุงกัดไม่ใช่อะไรนะฮะ จับเวลาดิ จับเวลาดิ อลิสจะเข้าบ้านกี่โมง ว่าเสียดายตรงพื้นที่โล่งๆเนี่ย น่าจะเดินเข้าได้เนาะ มันติดรั้วเนี่ย ยังไม่ได้เช็คเลยว่าตอนคืนแมลงมีอะไรบ้าง โอเคได้เช็คเลยว่าไอตัวไหนยังไม่ได้จับนี่ไง โอ้ดีผมวางแถบไว้ตรงแถวนี้แล้วโซนหนึ่ง โซนสองดิ โซนสองนี่ครบแล้ว โซนโอ้นี่ไม่ใช่โซนอันนี้มันอาณาจักรเงือกโซนสาม โซนสามครบแล้วนะครับ โซนสี่ครบแล้วแสดงว่าโซนหนึ่งผมวางถูกแล้ว ขาดแค่นี้อย่างเดียวอะ อะไรวะ แอโร่แคปอะ เป็นห่วงอลิสไม่ใช่หรอกยืนเป็นเพื่อนหน้าบ้านเนี่ย เข้าบ้านแล้วใช่ไหม เดินเข้าไปนอน ตามติดชีวิตอลิสนะครับ โอเค <laughs> ของเยอะนะครับไม่ใช่น้อยๆเลย แล้วผมเก็บก้อนหินกานี่ไว้ทำไมรู้ใช่ไหมครับ มันเป็น quest อ่าไม่ใช่ quest เดี๋ยวมันเป็นของ item ที่ว่าเด็กๆเก็บมาให้เราอะมันส่งมาทางจดหมายผมก็เลยเก็บเป็นที่ระลึกเอา ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไง เรื่องตีบงตีบวกไอ้พวกของไอ้พวกเนี้ย ไว้เดี๋ยวผมมาทำคลิปต่อคราวหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะ see you again next day นะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ สวัสดีครับ